คอยเอาไปอันยายว่าเป็นเจ้าหนักตีเฮ็ดดีๆดู
ออกเหืออย่าหยัดเขาบอก
ออกเฮียอย่าหยัน
เออ
บ่หัวคอยสตาร์ทเองบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เออยาย
ฮะ
เจ้าเฮ็ดดีๆเด้อ
โอ้ยสิยานอย่างก็เสื้อซูซี่ เอาหยอหย่อนย้ายคือบ่เฮ็ดให้มันเต็มมัน ซ่อนน้ำแดงได้หลายบ่
เป็นความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องเฮา
โดย
เฝ้าปากซ้ำเนาะเอ่ยเนาะ
โดยแม่
นะคะ อันนี้ก็สิเพิ่นสิมีน้ำซึมออกมาตลอดเนาะเอ่ยเนาะ
โดยแม่
นะคะ เบิดแรงเบิดฝนเนาะอ้ายเนาะแม่นบ่ เมื่อนี้นะคะเฮามาน้ำซัน
โดยแมน
นะคะ
อันนี้น้ำซัน
ไป พุ่นกินปลามาพี่กินข้าว ขัวขามไทยลาวบึงการปากสัน บ้านพี่เมืองน้องไปมาหากัน พบปากสังสรรค์กินลาบปลา เขากินลาบปลาตองบ่ย้ายเจ้านะเขากินลาบปลาปลาทั้ง
เจ้าสิลงหันซะบ่
อาป้าพ่ออันนี้มันมันคือสร้างที่นี่แท้เขาแหละ
เอาว่าท่านเอิ้นแม่น้ำสั้นติลูก
กระซันใส่สิเอิญน้ำซัน
โอ้ มันเป็นความสามารถเฉพาะโตได้อยายเพี้ยนเด้อ
แม่น
เฮ็ดดีๆใส่แว่นตาดีๆนะคะ
ข่อยก็ขอ
ใจบ่ถึงนี่มาบ่ได้
แม่ต้องถอยแว่นตาออกลูกหลาว่าสันมันเห็นสองชั้น
นะครับปอนะคะว่าต้องย่านนะคะคอยว่าได้หมื่นได้แสนแน่นอน อันนี้คือ ใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้มาไม่ได้นะคะ อันนี้สั้นอีหลีโตจริงสั้นแห้งเด้อพี่น้องเด้อนะคะสั้นมากๆนะคะ แม่น้ำสั้นเพิ่นมานะคะ
น้ำใสจริง
เอาเพิ่นแค่นี้ยังไงอ๋อเพิ่นสอน
แมน
อันนี้ก็คืออ๋อเขาสิอ๋อเขานั่งเรือจากนี่บ่เอ้ย
แมน
ไปหั่น
แมนเขาสิขี่เฮือนี่เป็นเบิ่งคนซ่อน
มันเลิกเพียงไหน
เพียงคอลิ้นหัวคุณแล้ว
แต่เนี่ย
เสื้อซูซี่อยู่ค่ะเนี่ย
ไปบ่ได้สู่ชีวิตนะคะข่อยย่านปานบางอีคิวนะคะลูกชายข่อยมันก็บ่กล้าข้ามโค้งแน่ล่ะย้อนนี่แต่ข่อยก็คือกันข่อยก็บ่สู่ชีวิตข่อยบ่เป็นโตโน่นะคะ เออ
คือว่าเจ้าสิสู้ชีวิตคืออัน
โตโน่
ยายแล่แสนสวยนี่ฉัน
บ่บ่บ่เจ้าหันสามสิบเมตรเจ้าก็ลอยได้ข่อยบ่
แมน
ข่อย
ลาแม่หายใจบ่ออก
ว้ายมันใส่ถึงบ่ถึงทาง
บ่ถือบ่
เออเอาไหม มึงไปผ้าเฮ็ดนี่ก็ได้ เอานี่ อย่าไปหาเฮ็ดเด้อยายเพี้ยนเฮาก็ต้องนะคะ safe นะคะความปลอดภัยแล้วบอกว่าให้ข่อยขึ้นเหยียบนี่แล้วลงโลด
โดยแมน
นะข่อยก็สิไปนะคะ นี่ข่อยเอาไปอันยายว่าเป็นเจ้าหนักตีเฮ็ดดีๆดู นะคะพี่น้องคะ เอาไปเอาไปไงล่ะไฮ คันฟ้าว่าเต็มของว่ากลับมาได้อเท่าแหล่
เอาสวิงบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างนั่นเด้อ
นี่
มาสู่ชีวิตแฮงฟ้าจะเหลี่ยมเด้อ
บ่
เออ
เหม็นพึ่ง ออกเหืออย่าหยัดเขาบอก
ออกแฮงจะหยัน
เออ
บ่หัวข่อยสตาร์ทเองบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เออยาย
ฮะ
เจ้าเฮ็ดดีๆเด้อ
บ่
ยายเจ้าอย่าไปหม่องแข้งๆเด้อ
จ้ะ
อืม
โอ้ยสิย้านอย่างก็เสื้อซูซี่เอาเหยาะอยู่หันย้ายคือบ่เฮ็ดให้มันเต็มมันเสื้อซูซี่คันสิใส่นะ
แม่น้ำ ใส่บ่บ่บ่เป็นหยังใส่ให้มัน
บอเราลอยเราลอยได้อยู่
แม่นี่ได้แชมป์ตัวลูกหลานสอบ
อ๋อ
เออแล้ว
ตำรวจ
อันนี้นะคนที่สิไปว่ายน้ำข้ามของผู้ที่สองเนี่ยยายเพี้ยนยายเพี้ยนนี่ไปนี่
เกือบร้อยกว่าล้าน
ร้อยล้านลาวร้อยล้านดง
ได้ได้ได้
รายการของเฮานะคะ กับพี่กับน้องนะคะ
แม่น
วิถีไทยบ้านนะคะ
โดย
ค่ะ
ไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องสองฟังของนะคะ
โดย
ค่ะ
เฮาอยู่แม่น้ำสั้นนี่
สอน แมน
แม่น้ำ
แม่เพี้ยน
แม่น้ำซันเจ้า
สั้น เมืองปากซัน
แม่น้ำสั้น
โดย
แม่นค่ะแม่น้ำสั้นนะคะ อยู่เมืองปากซันนะคะแขวงหยังแย่
แล้วก็ฟังสั้นทีวี
แข่งบุรีคำไซ
แขวงบุรีคำไส้พี่น้องนะคะเอ้าเดี๋ยวเข้าไปกันค่ะ
โดย
น้ำใสแห้งพี่น้องเอ้ยน้ำบริสุทธิ์
อันเฮาสิลอยน้ำข้ามบ่นี่แล้วว่าเฮาสินั่งเรือข้าม
บ่ บ่ข่อยข่อยบ่สู้ชีวิตน้ำเจ้า
โอ้ประเทศใหม่หยังน้อนี่เนาะคือจะเฮ็ดดีแทนเอาไม้พายเฮือนี่
เอา ยายบ่เฮ็ดจังซั่นเด้อค่อยบ่ค่อยบ่แม่นหมอลำตอนนี้เด้อยายเด้อบ่ต้องมาแอวอ่อนอยู่ในเรือเด้อยายเด้อ
โอ้ ค่ะ ปานไม้พายต้มยามองแม่ตัวนี้
ยายนั่งยืนซื่อเด้อ
เฮ้อ โอ้ออกกลางว่างเลยเด้อพี่น้อง จ้า
เจ้า
อ้วนขนาดเลย
มนทีละ เจ้าจะเป็นตะคริวเด้อ
จ้า หยุดเดี๋ยวนี้
อันมันบ่มีเบรกคือรถไหน
นะคะมือนี้นะคะ
ค่ะ
กับพี่น้องเฮานะคะ
โดย
ค่ะ
ตอนนี้เฮากำลังอยู่กลางบ้านใดมิดไผมิดมั่นนะคะ
ค่ะ
โดย
เป็นคนแรกของประเทศไทยที่ได้มีโอกาสมานั่งเฮืออยู่ที่แม่น้ำสั้น
โดย
พี่น้องที่เคารพภูมิใจขนาดเด้อเที่ยวเพื่อแล้ว มนทิล่าแม่ยายเพี้ยนและสาวแหล่มณีจันทร์ ไทยบ้านทีวี พี่น้องเอ้ยบ่กล้าลงปานใดเขาว่าปีงคักว่าซั่นปีงห้ายแห้งหักแต่ผู้หญิงมีแต่ปีงเถิก
เออ มีแต่ปีกเด็ก
ติดเหือเลย ติดเหือเลยนะมันจะได้ไปถึงหันไว
อืม
ใส่เห็นบ่
ค่ะ
นะคะตอนนี้เฮากำลังนะคะใส่เอา
อ้าว
เอาดีๆได้ไหมเพียนเด้อ
บ่มันก็ใหญ่อยู่
เดี๋ยวไม่ใช่เพี้ยน
ค่ะ
โดย
อันนี้คือเอ่อไม่ได้ลึกนะคะ
ค่ะ
อันนี้น้ำบ่ได้เลิกเจ้ามื้อ
เดี๋ยว
โอน
นี้เฮาอ่ะ
แนมเห็นขี้ดินอยู่พี่น้อง
มื้อนี้
แนมเห็นดินอยู่ค่ะน้ำใสแห้งจริง
มา สาวมนทิลามื้อนี้ก้อยสิพาเจ้ามาซ่อน มาซ่อนอีเหนี่ยวมื้อนี้น่ะเนาะ
ตอนนี้เหือไปบ่ได้เนื่องจากว่ามัน
ซ่อนอีเหนี่ยว
น้ำ
ตื้นค่ะ
เงียบไปว่าได้เนื่องจากว่ามันตื่น โอ้ยยาย
เอ๊ะ
พี่น้องเอ้ยข่อยก็ว่ามันเลิกกระดอกกระเดีย
อืม ค่ะ
ข่อยก็เตรียมใส่สู้สิพวกจะไม่ต้องข่อยค่ะเนาะ โอ้ยเน แก้วเห็นอะไรสิ
ค่ะ
เลี้ยวมาหอดพี่น้องเพียงตุ้มม่องข่อยนี่ล่ะ
ค่ะ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาสิพาสาวมนธิราซ่อน
เบิ่งดูหันเบิ่งดู ใส่ข่อยต้องย่างไปทางใด
ไปนี่แหละลงโลดบ่ต้องคือขึ้นดอกเขียกกระยามัน
เบิ่งนะคะเบิ่งดู ไอ้แก้วแล้วบอกข่อยใส่เสื้อสู้ซีบเจ้าเบิ่งแน่หันเห็นขี้ดินอยู่โอ้ยน้อยจะมันต้มให้บ้าน
เอาข้องมาไง
อันปากค่ะ เออไม่ไม่ไม่ใหญ่
เอาข้องเอาสวิงเอาเข่งมา
จ้า อันญาติก็เกงเปียก
เจ้าว่าต้องแย่งไม่ใช่เพี้ยน ข่อยกระสู่ชีวิตคือกัน
ด้วย ซ่อนน้ำแดงได้หลายบ่ น้ำใส
กุหลาบปากสั้นหรือว่าแม่น้ำสั้นก็คือแม่น้ำแห่งนี้เด้อพี่น้องเด้อ
โดย
นะคะอันนี้แม่น้ำบ่หนีนะคะมีปิงบ่ใหญ่ มีบ่ปิง
มีอยู่แต่มันบุกัดคนงาม
ว้ายแม่นอยู่บอกว่าคือสีใต้ๆมันนี่เจ้าว่า ใช้เจ้าได้หยังสาว
เนี่ย อีเหนียวมันหลายหนึ่ง
อาดนะคะอันนี้คืออันนี้อะไรคะ
เหนียว อีเหนียว
เหนียวคืออย่างแม่งละงามบ้านข่อยกับบ่แมนนะ
แม่นแล้วแมงละงามนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือมันจะโตไปกว่านี้บ่นี่
เหนียวไอ้นี่ก็
สาวพูดว่า
ใหญ่ใหญ่โพด
มันสิใหญ่ไปกว่านี้บ่ล่ะ
ตัวนี้ตัวน้อยตัวนี้ตัวใหญ่สุดใหญ่แล้วสำนี้เหนียวน้ำสัน
โอ้ ชีวิตเขาก็สิมีซ้ำนี่เนาะบ่มีปีกมีหางคือแมงกะเบี้ยตัว
อ๋อ ว่า
โอ้ ดีเนาะอันซ้อนมาตะโดนละไปได้ซ้ำนี่นี่ฮัน
โดนแล้ว
สอนไปจากโมง
ได้สองสามชั่วโมงแล้ววะ
เด้ เด้เด้สาวมนเด้
โดน โดนเติบแล้วก็
สองสามชั่วโมง
เด้
พี่น้องคะสิมาสอนแต่แม่งเงียวนี่ โอ้เออหัวเดียวนี่สิ แล้วลานนี่เฮ็ดหยังเด็กผู้น้อยบ่ ให้ลูก
ได้ได้อีเหนียวน้อยๆนี่
เออเคลียร์เบิ้งนะคะพี่น้องคะ นี่เด้ อันนึงนี่ดิ นี่เด้แม่นบ่นี่
ตายแล้ว
ตายแล้ว โอ้คือรู้จักแนวตายแนวเป็นดิสูโอ้พี่น้องทั้งนี้นี่เด้ลูกตายไปนี่ เอาโอ้อันนี้แม่นบ่นี่ บักเขียนมันบ่แม่น <laughs> บักเขียนอืมนี่ลูกสาวคอยนะผ้าใส่ละอันนี้แม่นไปนี่ โอ้นี่เห็นบ่เออ เอามือจกได้บ่ลูก ได้ อันนี้พี่น้องกันอยู่บ่มาน้ำกันนี่
แม่พี่น้องกันเมื่อทุกคนเลย
โอ้เป็นพี่น้องกันเอี้ยกับน้องกันหรือว่าญาติพี่น้องลูก
ลูกไอ้ลูกน้อง
อันไปได้ไปแล้วก็ไปแบ่งกันสิลูก
บ่แต่งกินน้ำกัน
โอ้แตงกินน้ำกันได้ไปเลย
อันนี้บ่พอได้แต่งกินน้ำกัน
เออไปแล้วแตงกินน้ำกันได้พี่น้องเด้อ คอยสิพาหมู่เจ้าไปสอนเพิ่นว่านี่หยังก่อสาวอันซะแหละเพิ่นว่าหยังก่อ
โดย ฮะ
เพิ่นว่านี่หยังก่อแม่งนี่หยังก่อ
แมงอีเหนี่ยวอันนี้นะ
นี่นี่นี่
ค่ะอยู่ที่แม่น้ำสั้น
แมน
โอ้เอาม่อนเลยสอนบ้างลูกละ
ยับมานี่คอยสิสาธิต
นี่
ค่ะ
การสอน
สอนสอนสอนเป็นบ่แล้วลูกสอนเป็นบ่
นี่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 
เอาหนึ่งสองสาม
อันนี้แมงละงามนี่คือหน้าตัวนี้ละงามเข้า
โอ้นี่คือ
ได้ไหมยายเพี้ยนเห็นบ่
ค่ะ
ได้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 
ได้ ว่าลูกหลานมีหอดปีนเข็มไหมลูกว้ายบ่บ่บ่มีบ่
บ่มี นี่เด้ เส้นละโตหนึ่งมาหันเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เด้เด้นี่เด้
เดี๋ยว
โอ
นี่เด้พี่ยายเพี้ยนพอก็ได้จบเจืออยู่เห็นว่า
้ ค่ะ
อืม
ก็ได้นี่
ค่ะ
เอา
เออ
นี่เอาเดี๋ยวซีดออกไหม
โอ้ ค่ะ โอ้ ขันมันหาบ่ได้กับบ่หมานญาติแม่เฒ่าดา เอาก้อนหินน่ะใส่แทนเด้อให้มันของมันจริงๆบัดบัดพานหนาแม่เฒ่าแม่เฒ่ากับสิวะโอ้ยบัก
ได้หลายอยู่
บักลูกเคยมึงคือจังเก่งแถมมึงนี่อันของคือมาเข่งดีเถอะเลยที่ไหนได้เที่ยวออกมีแต่บักหอยโข่ง
มากินมากิน
บักหิน
อ่ะ เป็นการนะคะ
แต่ว่าที่ลาเบิ้งด้านนี้ลีลาของไฟการซ่อนนี่
เออเอานี่ล่ะหัวหน้าเป็นคือกันได้หนึ่งหัวหน้า
นี่ ว้าย ได้หลายบ่
โอ้
ได้หลายแฮงเบิ่งโน่นนี่
แสดงว่าเจ้าสอนถือกมองยาย
บ่
บอกแล้วต้องสอนให้มันถือกมองเห็นบ่
ค่ะ
เนาะ
เมียน
เออสอนให้มันถือกมองเอามานี่บัดนี้
ค่ะ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับบรรยากาศอากาศดีมาก
นี่ หากินหมานอยู่ข่อยหากิน
พอสิได้เป็นไพ่ลาวอยู่ได้ห่ำ
ค่ะ
แมนแล้วมืออื่นนี่แหละ
นี่แหละพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะคะ
นี่
นะ ซุ่มหมูเฮานะคะ นะหาแม่งละง่ำหมานพี่น้องแต่ไปใส่เบ็ดกบบ่ใครถือจะโต
ผู้หลายอหลีเนาะ
นี่ ข่อยยังบอกแล้วอืม
โอ้ยค่ะขนาดตัวเลยค่ะพี่น้องที่เคารพรักค่ะโอ้ยสาวมนทิรากับสาวแหลบพากันสอนแมงละง่ำค่ะพี่น้องที่แม่น้ำสั้น เขตปากสั้นแขวงบุรีคำไส้สปปลาวครับพี่น้อง
กี้นี่เจ้าได้เหม็นกินอย่างบ่
เมียนยังยาย
บ่
ลิ้นน้ำแล้วบ่อยากขึ้นเด้อสิบอกให้
อยู่แม่น้ำสั้นนะคะ
ค่อยๆไปลิ้น
ค่ะ
กับพี่น้องนะคะทางเวียงจันทน์เพิ่นกะสีนะคะอยู่นี่ก็จะมีหอยนะคะ
ค่ะ
มีหอยทรายนะคะเพิ่นกะสีมาสอนนะคะลูกหลานบ้านเฮาได้ก็ไปสู้กันกินอันเศร้าสงาบสะเงยนี่
สอน
สอนอีหลีพี่น้อง
เมียนสอนมาใหม่ๆ
มันเมื่อย
มันเมื่อย
มันเมื่อยขันเจ้าบ่เสียจะมาข่อยนำบักแฝดเสียดเลย
ค่ะ เมียน
นี่มาเบิ่งนะแม่ยายเพี้ยนเนาะโอ้อันนี้บ่แม่นเฮาบ่แม่ยายเพี้ยน
อันนี้แม่นบ่ลูกหลาน
เออเท่านี่เนี่ย
เท่าบ่นอ
อันนี้แม่นเท่าแม่นบ่ล่ะนี่ แม่นได้ยาย
กินได้ได้นี่เนาะ โอ้บ่
เอายายกิน
บ่บ่ได้ลูกหลานเพิ่นว่าบ่ได้
ฮะ
บ่ได้ว่าซั่น
กินบ่ได้บ่ละ
ค่ะมันต้องเอาไต่น้ำลึกเนาะลูกหลานเนาะเขาเรียกว่าสาหร่ายอ๋อ
อันนี้น้ำอะไรกินบ่ได้แถวเขตน้ำบ่ไหล
โอ้
คันน้ำไหลกินได้มันบ่ล่ะ
ค่ะ
เอานี่นี่ปลาปลาปลายาย
บ่แม่นขอนไม้
ไม่ยัง บ่ ข่อยกับบางมันข่อยหมานยายเฮ็ดดีๆมันสิเฮียสอนมาเบิดมือแล้วมื้อนี้
ตัว
น้ำมันไหลตัวนี้เนาะ
น้ำใส
สาวมนทิลา
เนี่ย
ข่อยพาเจ้ามาลิ้นน้ำอยู่สิ คันถ้าอีปิงเข้า
ฮะ
ของเจ้าเจ้าสิเห็นแนวใด
หนีบตื้มเลย ค่อยหนีบตื้มนะ
ปิง ปิงข้าวบ่ลูก
อีปิงกินอิ่มอื่นๆอาหารหนะ
โอ้
เฮ้ยนั่นปิงเอา
แต่คนเดียวสมาขึ้นหลายสวิงเทละลูก
ยายก็ยันบ่คัก บังดู บัดบัด
โอ้
บัดบัดมานะหัน
คน คนลูกหลาย
พากันคืน
อืม
บัดเมียหันคอยคอยถือ โอ้ย
คนลูกหลายยันผมพอกินลูก
สวิงกับห้างมาสั่นมันสอดมันก็ออกเบิดตัวเนาะ
ว่าครับสวิงถ้ามันห่างกันได้ตัวใหญ่
เลือกเอาแต่ตัวใหญ่แหม
แม่น
ตัวน้อยแล้วบ่เลือกเอาไป พวกเจ้าบ่ต้องต้มข่อยขอบ่ใส่อีกแล้วอันอันนั้นชูชีพนี่หั่น
นั่งใส่เราลูก
ฮะ มองได้ก็ใส่รถยาย
นั่ง
เอา ไปมาที่นี่ข่อยรู้แล้วไป ฮอดบอนแล้วไปไอ้ผู้เหลียเฮา
มวนที่สุดในโลกครับพี่น้องค่ะเป็นคนแรกของประเทศไทยนะคะที่ได้มาร่องเรือแม่น้ำซันนะครับพี่น้องนะทีมงานไทยบ้านทีวีสวัสดีมาดามคำอ้อคำอ้อสวัสดีค่ะ
อันนั้นก็บ่สนใจอีหยังค่ะเขาสิทายอีหยังก็บ่สนใจนะคะ นะคะอันนี้ก็นะคะวิถีนะคะ
ค่ะ
พี่น้องอันนี้แม่น้ำซันเนาะเลยเนาะ
แม่น้ำซันเจ้า
ค่ะ
แม่น้ำซันนะคะ
บ่แม่นเมืองไทยกับเมืองลาวบ่แม่นได้อันนี้
แม่น
อัน
อืม
โอ้ยไอ้เสียแดงเรา
นี้ก็ฟังลาวอันนี้ก็ฟังลาว
ค่ะ
เราใส่หม่องพุ่นอ่ะ
ใส่มองเนาะ
พุ่นอ่ะ
อันนี้อีหยังเนาะได้ได้หยังแน่เนาะนั่นเนาะทางนั้นเนาะ
ค่ะ
ต้องไปยามกันดิสะแหล่พุ่น
อันโอโอเพิ่นอย่างตัวนั้นบ่แม่นเพิ่นใส่ได้เนาะลูก
เลย
ฮะ
เนาะ อืม
ยามค่ะ
ค่ะขวามือสังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องจะเป็นรูปคล้ายๆปูพญานาคคือกันค่ะ
เป็นบ่อน้ำเย็นของนะคะพี่น้องปากสั้นนะคะคันแม่นบ้านเฮ้านะคะหรือว่าพี่น้องนะคะบึงโขงหลงทำหน้าค่าจังสินะ
ไหลออกมาเลยพี่น้องนี่ไหลออกมา
ฮะ
คะพี่น้องอันนี้ก็เป็น เป็นความเชื่อนะคะเป็นความเชื่อความศรัทธาของเอ่อพี่น้องเฮ้า
ค่ะ
โดย
เศร้าปากสั้นเลยเนาะ
โดยแมน
นะคะอันนี้ก็สิเพิ่นสิมีน้ำซึมออกมาตลอดเนาะเอ่ยเนาะ
โดยแมน
นะคะเบิดแรงเบิดฝนเนาะอ้ายเนาะแม่นบ่อันนี้เอ็นเฮ็ดหยังอ้ายเฮ็ดยามองบ่
ค่ะ
การประมงการประมง
นี่ การประมง
การประมง
การป่ามองพี่น้องบ้านข่อยเอิ้นการประมง
เออ
นะคะ
แม่แล้วเว้าถือของเราได้ลูก
ไอ้ไอ้ ข่อยเจ้าเป็นผู้ใส่ข่อยเป็นผู้ยามได้บ่
จะไปยามในบ้านเด้อในบ้านมื้ออื่นเช้าแล้วไปยามในบ้านถึงมื้อแลงไปยามในบ้าน
ว้ายเจ้าจะไม่ยามลูกสาวข่อยจังไดด่างมันมีอันเดียว
ญาติน้ำมันเบิดพี่น้องกลับซะก่อน ทุกคนคะสังเกตเบื้องนี้นะคะเป็นผักบุ้งยืดน้ำ
แม่
เพิ่นเฮ็ดไว้ อ่าผักบุ้งครับ
ไว้รอรับน้ำตอนน้ำขึ้น
แม่นค่ะน้ำขึ้นสูงผักบุ้งก็สิสูงตามน้ำเนาะค่ะเนาะ
โดยแม่
โอ้โหนะคะวิถีอันนี้เขาเอ่ยว่าภูมิปัญญาเนาะเลยเนาะ
โดย
ภูมิปัญญานะคะพี่น้องคะเอ่อถือว่าเป็น เป็นแบบว่าวิธีการทำมาหากินของพี่น้องบ้านเฮาชาวบ้านของเฮา
โดย
นะคะผู้ใดสิขึ้นว่าปลูกเอ่อผักบุ้งไว้ตามตะฟังของจังสี่นะคะแล้วบางทีมือหนึ่งมามันก็สิยืดน้ำขึ้นเห็นบ่ค่ะอ่าสังเกตว่ามันสูงแห้งเด้พี่น้องแต่ผักบุ้งก็สิยืดน้ำตามเนาะ
แม่
ประมาณสักเอ่อประมาณสิบเมตรได้นะคะผักบุ้งสิยืดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะคะถือว่านะคะดีคือกันนะคะ นี่แหละ
ฮะ
อันนี้ปากสั้นแม่นบ่
แม่น
ใช้กุหลาบปากสั้นข่อยก็บ่ทันได้เห็น
เด้
<laughs> ข่อยเห็นแต่ดอกผักสาลี ข่อยบ่ทันได้เคยเห็นกุหลาบปากสั้นอยู่
กุหลาบปากชันนี่ก็คือผู้สาว อันนั้นผู้สาวงามแห่งเมืองปากชัน
อ๋อ ผู้สาวเพิ่นเปรียบเสมือนดอกกุหลาบ
โดย แม่น
กุหลาบเหมือนดอกอ่ะผู้สาวเออนี่
โดย
ถามมันเบิ่งลูกหลาว่าผู้ใดเป็นคนขุดที่จังขุดดีๆ
ความเคย
เฮ้ยธรรมชาติได้
โอ้บอก
ธรรมศาสตร์สร้างขึ้น
เออ ว่าไม่ผู้ใดขุดดอก ไผขุดพนาพี่น้อง เอ้ยอันพี่น้องมียี่เพียนแล้วบ่เคยมา อันเป็นครั้งแรกของมียี่เพียนกับเป็นครั้งแรกของมนทิล่าคือกันเนาะเนาะไม่ใหญ่เนาะแม่น
แม่นหวะ เอ้า
อันนี้เด้นะคะอันนี้เราก็นะคะเป็นครั้งแรกที่เข้ามา
อันนี้คือซุ่มเนาะซุ่มที่กระเจ้าซุ่มเอาป่าเนาะมันเป็นขี้เหงื่อได้อันนี้
อ่า ว่าเป็นขี้เหงื่อเนาะ
แม่น
ไข่ปลามาลง
โดย
บ้านเฮาเอิ้นเถอะ
โอ้ บ้านเฮาเอิ้นเถอะแต่ว่า คนคนเฮาก็ไหวดีพี่น้องตัวปลาก็ได้ก็ยังว่า
เอาซุ่มนี้มาไว้แล้วก็เอาหัวอาหารมาไว้เล็กๆน้อยๆก็ให้ป่าเข้าไปอยู่หัน
โอ้ และแล้วข่อยก็ถึงฟังอย่างปลอดภัยเพราะว่าน้ำเคืองเข้าเนาะอายเนาะ
โดย
ไอ้แก้วเป็นผู้ เป็นผู้ขับเรือให้นะคะ
ค่ะ
ไอ้แก้วนี่เป็นผู้ที่หาปลาอยู่นี่บ่ไอ้
โดยแม่นแล้ว
เจ้าคือรู้จักไปรู้จักมาสินี่เดี๋ยวนี้
อยู่นี่หลาย
เจ้าหาปลาอย่างไง
ปี
หาไปยังลูกหลาน
หา ไหลมองปลาขาว
ส่วนมากปลาได้ได้ปลาใด
ปลาขาวน้อยก็แบบ
ปลาใหญ่ก็ได้เทื่อ
ปลาใหญ่นี่ปลาหยังลูก
ปลาขาวปลาเคิง
โอ้แต่พ่อหน้าตาโตคือปลาขาว
เดี๋ยว
เฮ้
ไอ้
เฮ้
ไอ้ไอ้แก้ว
เออเออไอ้แก้ว
ไอ้แก้วนะเจ้าไหลนี่อันเบิดมือเบิดเว้นบ่ไอ้คือจังได
จ้า
โอ้ช่วงนี้มันไหลบ่ทันได้ได้น้ำมันน้อยตอน
อืม
น้ำ
น้ำ
โอ
หน่อย
โดย
บัดนี้ยามน้ำขึ้นอ้ายย่านบ่ยามน้ำ
้
โอ
หลายๆแม่ลงบ่
้ ก็บ่กล้าลงย้านน้ำน้ำมันไหลมาแรงเด้ทั้งไหม้ทั้งหยังมา
โอ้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 
ก็ย้านแด้บ่กล้า
โอ้ย่านย่านเป็นอยู่
โดย
โอ้ข่อยก็ว่าแม่นคู่แข่งโตโน่เนาะ
อืมเนี่ย
บ่แม่นแหม
อืม
เออแม่นบ่ซอซะแหละ
โดย
เดี๋ยวนะคะเป็นวิธีการหาปลาหาได้หลายๆไปเฮ็ดปลาแดกบ่อายให้จังได๋
แล้วก็เอาไปเฮ็ดปลาแดกแล้วก็ขายกับขายแด้คันว่าได้หลาย
บ่เจ้าอย่าเฮ็ดพลิกไปพลิกมาได้เจะตกลงหันน่ะนะคะเลือนอยู่เด้ นะคะ
อืม
น่ารักมากนะคะวันนี้นะคะขอบคุณนะคะอ้ายพีเฮานะคะขอบคุณอ้าย
ค่ะ
ว่าต้องการ
นะคะ ที่นะคะเป็นเฮือน้ำเที่ยวแล้วก็ให้เฮาได้ย้อนยุคเนาะซะแหละเนาะ
โดย
แม่น
เฮาได้ย้อนอดีตไปตอนเฮาเป็นเด็กน้อยนะคะหาปูหาปลาสอนกุ้งสอนซิ่วเนาะอ้ายเนาะมนทิลาก็เป็นผู้หนึงเด้ซะแหละ
โดย
โดย
ที่เคยเฮ็ดแบบนี้นะไม่ใช่เพี้ยนเจ้าเคยเฮ็ดบ่ฮือกินแต่พิซซ่า
แม่นค่ะลูก หนูบ่
เออ
หนูกินแต่บ่ก็กินคือกันเฮ็ดคือกันลูกแม่นได้ปลามากก็ไปต้มใส่กับใบมะขาม
บ่ โอ้โหคือกันอยู่แต่นะคะ
ใบผักดัน
เอออันพักติวจังซี่เนาะก็แสดงว่าคือกันอยู่
แม่นลูก กลืนน้ำลายก่อน
นะคะ เออบุญไอไอบ้าวเอฟนะบ้าวเอฟก็เคยอยู่น่ะนางนางเฮ็ดอามตามเนี่ยเบิ่งอันเบิ่งผู้ใดผู้ใด
บ่เคยกินบ่
นางเฮ็ดอามตามฮะ
บ่เคยกิน
ไปนั่นตีกลองเก่งเด้อ
บ่เคยกิน
โดยเฉพาะเพลงนี้ยังเกาะ
แล้วหากบ
ข้อมูลมากไม่อยากละ ตีเซาปลาเซาเมี่ยงถือพี่น้องอัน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 เนี่ยทีมงานเฮามัน
ที่ถึงจังหวะเป็นบ่
ถือถือ
โดยค่ะ
นะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณยาอ้ายเฮาเนาะ
ค่ะค่ะสบายดี
ที่นะคะพาน้องนุ่งไปนะคะล้ำลึกย้อนยุคเนาะนักเลยเนาะ
โดย
เมียน
ช่วงหน้าเฮาสิไปพ้อพี่น้องแขวงใดนั่นนะคะคอยติดตาม
จ้า